ครับ วันนี้ มาปลูก สตอนะครับ วันก่อนเราปลูกได้8ต้น เมื่อวาน เรามาปลูกอีก11ต้นนะครับ เมื่อวานได้11ต้นแต่ว่าผมยังไม่ได้ลง รีวิวให้ดูนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พิเศษ เมื่อวานได้11ต้น ส่วน วันนี้นะครับ วันนี้เรามาปลูกอีก13ต้น8บวก11บวก13ทั้งหมดเป็น32ต้นทำไมเป็น32ต้นนะครับ ที่แรกเราบอกไว้30ต้นก็คือ เราซื้อมา30ต้น มีทางป้าแจ๋วแถม มาให้2ต้นก็เลยเป็น32ต้น ส่วนวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หลุมนี้ไป ปลูกคนเดียว รดน้ำคนเดียว วันนี้13ต้นนะครับ13ต้นเรียบร้อย รดน้ำเรียบร้อย ปลูกนะครับเรียบร้อย วันนี้ลมดีอากาศดี คาดว่ากลางคืนน่าจะมีฝนตก ก็อาศัยช่วงนี้เขาบอกว่ามีพายุเข้า เราก็รีบมาปลูกหวังจะได้น้ำนะครับ หวังจะได้น้ำฝนช่วย ลดให้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำ เพราะว่า น้ำในบ่อเรา แห้งลงแห้งลงแห้งลงไปเรื่อยนะครับ อันนี้นะครับ น้ำในบ่อวันนี้บ่อที่1ส่วนบ่อที่2อยู่ตรงนู้นแห้งเหมือนกัน อันนี้พอ อาจจะอาศัยฝน ได้หน่อย 2-3 วันนี้ก็ สึกจะตก ขอให้ต้นไม้ชุ่มฉ่ำ ก็ยังดีนะครับ พอต้นไม้ชุ่มฉ่ำพอน้ำในบ่อ ไม่ต้องไปหวังเพราะน้ำน้อย ตกมาก็ไม่มาก ตกได้น้อยนะครับ ก็อาศัยน้ำฝน ช่วยบรรเทา ความแล้งไปได้นิดนึง 2-3-4 วันก็ยังดี จังหวัดอ่างทองนี่ ฝนตกน้อยนะครับ โดยเฉพาะ ตำบลหัวไผ่หมู่3ไม่ค่อยตก ส่วนมากจะไปตกทางตลาด ทางชัยโย วิเศษสามโก้ แสวงหา ส่วนอำเภอเมืองนี่ก็ มีบ้างเป็นป่าปลาย ครับ ส่วนข้างๆที่เรา อันนี้เป็นบ่อน้ำ มีน้ำตลอดนะครับน้ำมาจาก คลองส่งน้ำนู่นมี ครูเข้ามา เกษตรที่ทำนาเขาก็ขุด ครูก็มาขุดมาเองนะครับ เรา อาศัยน้ำเขาตรงนี้ ช่วยได้หน่อยต้องหิ้ว ก็มารด ผมมารดแทบทุกวัน ก็หิ้วจนปวดแขนแล้ว ข้อนี้แข็งเลยไม่ต้องวิดพื้นไม่ต้องออกกำลังกาย แค่รดน้ำนี่ก็ได้เหงื่อพอสมควรนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเฉลย ที่ผมบอกว่ามะกรูด เป็นพันธุ์พิเศษ มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย นะครับ พันธุ์นี้มีพันธุ์เดียวในประเทศไทย ของผม พันธุ์พิเศษ เพื่อนๆหรือท่านๆก็อยากจะรู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร นี่คือพันธุ์พิเศษนะครับ เพราะว่าผม เอามาจากสามโก้ เป็นที่โคกหนองนามีพันธุ์เดียว คือของผมพันธุ์นี้ก็คือ 1,500นะครับ ถามว่าทำไมถึง 1,500 ก็ มะกรูด 1,500นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พิเศษก็คือ ชื่อว่า 1,500 ถามทำไม 1,500 ก็คือเราซื้อมา30ต้นต้นละ50บาท พอดีเป็น 1,500นะครับ เลยตั้งชื่อว่าพันนี้ 1,500ไม่ใช่ 1,100 1,200 1,300 1,400ไม่ใช่นะครับ 1,600 1,700 1,800 1,900ก็ไม่ใช่ เพราะนั้นอันนี้คือ 1,500 30ต้น 1,500พอดีเป๊ะเลย ไม่ขาดไม่เกิน เพราะว่าต้นละ50บาท แล้วก็ถามว่าดกไหมดกนะครับ มีเป็นพันใบ ถามว่าทำไมพันใบ ก็เราจ่ายไป แบงค์พันหนึ่งใบแบงค์500ใบหนึ่ง เพราะฉะนั้น มะกรูด เป็นพันใบหนึ่งนะครับ พันใบ หนึ่งใบเป็น500เพราะฉะนั้น มีพันใบ มีพันใบหนึ่ง มี500ใบหนึ่งเพราะนั้นจะดกเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก มะกรูดพันใบนะครับ พันใบที่เหลือเป็น500ใบหนึ่ง นะครับ ท่าน อาจจะสงสัย อันนี้เราตั้งชื่อว่า 1,500แล้วก็ดกเป็นพันใบ นะครับ ก็รายงานจาก โคกหนองนา แปลง ฉายาข้าวโพดอ่างทอง นะครับเขาตั้งให้ตอนที่ไปอบรม ชื่อเล่นชื่อข้าวโพด เป็นข้าวโพดอ่างทอง อันนี้เป็นโคกหนองนา3ไร่ อยู่ที่หมู่3ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ครับก็นี่รายงาน จากโคกหนองนาอ่างทองแปลง โคกหนองนา3ไร่ ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ ครับ สวัสดีครับ